สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ทรงลูกตะกร้อนะคะ นี่นะคะเราจะตัดริบบิ้นนะคะที่มีขนาดเท่ากับ สี่สิบแปด เซนนะคะ สองเส้นด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นพับครึ่งนะคะ พับครึ่งค่ะ อ่าเห็นรอยไหมคะ มันจะมีรอยนะคะ เราจะทำสามเหลี่ยมก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เอาเส้นที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทางขวามือนะคะ ไปทางด้านหลังค่ะพับให้เป็นรอยนะคะ หลังจากนั้นเส้นเดิมค่ะ เส้นขวาเมื่อกี้มาอยู่ทางซ้ายค่ะ พับไว้บนสุดค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เส้นที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ พลิกกลับนะคะ พลิกกลับนะคะ แล้วก็เอามาสอดใส่นะคะ ดึงเลยนะคะอ่าทำเสร็จแล้วหนึ่งเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนไปด้วยนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ ทำอีกหนึ่งเส้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งเสร็จแล้วมันจะเกิดรอยใช่ไหมคะ เกิดรอยนะคะเส้นบนกับเส้นล่างนะคะ พับเส้นบนลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาสามเหลี่ยมลงมาค่ะ ข้างล่างค่ะ ฟึบนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่อยู่ทางขวานะคะ คือเส้นนี้นะคะ เอาพับไปข้างหลังค่ะ มันก็จะอยู่ข้างล่างนะคะหลังจากนั้นนะคะ เอาเส้นที่เราเมื่อกี้อยู่ทางขวาพับไปข้างหลังนะคะ ข้างล่าง เอาพับขึ้นมาข้างบนค่ะ เรียบร้อยค่ะ และเส้นล่างนะคะ ที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ พลิกกลับนะคะ เอามาใส่ในรูนี้นะคะ นี่ได้แล้วนะคะ เราจะทำสองเส้นด้วยกันนะคะ คือสีเหลืองกับสีแดงเพื่อเห็นความแตกต่างนะคะ เราจะให้สีแดงอยู่ด้านบน สีเหลืองอยู่ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นนะคะไปเริ่มทำนะคะ ให้เอาสีแดงนะคะ ไว้ข้างใต้สีเหลืองค่ะ ฝั่งซ้ายก็จะมีเหลืองแดงแดงนะคะ จากนั้นนะคะ เอาสีเหลืองนะคะ ไปทับเส้นสีแดงนะคะ ทับเสร็จแล้วเอาสีแดงนะคะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนหนึ่งเส้นค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ฝั่งขวาจะมีสีเหลืองสองเส้น ฝั่งซ้ายจะมีสีแดงสองเส้น เอาสีเหลืองเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนิ้วชี้ตรงนี้นะคะ เอาไปไว้ด้านหลังสีเหลืองเหมือนเดิมค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีแดงแดงเหลืองค่ะ เอาสีแดงมาทับทั้งสองเส้น แล้วก็เอาสีแดงเส้นที่ทับอยู่ลงข้างล่างให้สีเหลืองขึ้นข้างบนค่ะ เราทำสองครั้งแล้วนะคะ เราไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะตึงหรือไม่ตึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราดึงได้นะคะ ต่อไปเราไปทำครั้งที่สามค่ะ เราจะเอาสีเหลืองไปไว้ด้านล่างสีแดงนะคะทำซ้ำสามครั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาสีแดงมาทับสีเหลืองทั้งสองเส้น แล้วก็สลับเหลืองกับแดง เอาเหลืองขึ้นไปทับแดงนะคะ สามครั้งแล้วนะคะ อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ อ่า ต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ เอาสีแดงเส้นที่หนึ่งนะคะ ไปไว้ข้างหลังค่ะ ชุบนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เหลืองเหลืองแดงค่ะ เหลืองเส้นแรกทับค่ะ แล้วก็สลับเอาสีแดงขึ้นมาทับสีเหลืองนะคะ เราทำสี่ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เหรียญเข้าไปข้างในนะคะ ก่อนจะทำครั้งที่ห้าเราทำสี่ครั้งนะคะ เอาเหรียญใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่เหรียญใส่เข้าไปข้างในแล้วนะคะ แล้วก็ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็คือครั้งที่ห้านะคะ สีแดงนะคะ ฝั่งขวามือเอาไว้ด้านล่างสีเหลืองนะคะ แล้วก็เอาสีเหลืองนะคะ มาไว้บนสุดนะคะ แล้วก็สลับตรงนี้นะคะ สองเส้นนี้จะสลับกันตลอดนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ แดงทับเหลืองค่ะ อ่า ห้ารอบแล้วนะคะ แอบเห็นเหรียญอยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการดึงนะคะ ชึบชึบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการดึงก่อนนะคะ ขออนุญาตดึงนะคะ เราดึงทีเดียวเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะเราจะเอาสีเหลืองนะคะเส้นที่หนึ่งเห็นไหมคะใส่ไปตามรอยเลยนะคะรอยของสีเหลืองเลยค่ะ นะคะแล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นนะคะ ทำต่อเลยนะคะ อ่าสีแดงนะคะ หลังจากที่ใส่เส้นที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะสีแดงเห็นไหมคะมันจะมีรอยข้างในนิดๆนะคะ ให้เอาสอดไปตามรอยนะคะ แดงนะคะ ต่อไปแดงต่อนะคะก็จะสอดไปตามสีของมันเลยนะคะ แดงก็จะใส่แดงไปเลยนะคะ และสุดท้ายสีเหลืองนะคะแอบเห็นข้างในนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ อ่า เราจะใส่สีให้ตรงกันนะคะเหลืองไว้กับเหลืองแดงไว้กับแดงเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะก็คือเราจะดึงเลยนะคะไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่เข้าทรงนะคะเพราะสุดท้ายที่เราดึงมันจะเข้าทรงสวยของมันเองนะคะ ดึงเลยนะคะจัดทรงได้เลยค่ะ จัดทรงให้สวยงาม นี่นะคะเริ่มเข้าทรงแล้วนะคะ อ่าเริ่มเก็บเลยนะคะ เก็บเหลืองเหลืองใส่ตามเหลืองเลยนะคะ มาทางไหนเอากลับเข้าไปทางนั้นเลยนะคะ เหลืองแน่นกว่าเดิมนะคะรอบสองนะคะ วนไปเลยนะคะแดงค่ะ เหลืองเอ้ยแดงค่ะ เหลืองนะคะ นี้รอบที่สองนะคะ ค่ะทำรอบที่สามต่อเลยนะคะพอได้อีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะสอดสีเหลืองนะคะ ไปเลยนะคะ ชืบนะคะมันก็จะ แน่นนะคะเมื่อกี้อ่า แดงนะคะ วนไปเลยนะคะ จริงๆมันจะมีสองชั้นนะคะ ถ้าเราใส่เข้าไป ชั้นหนึ่งได้นะคะ สองเส้นนะคะ อืม เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ดึงอีกรอบนะคะ เพื่อความกระชับนะคะ อือฮึ นะคะ จากนั้นตัดเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เหรียญโปรยทานนะคะ ตะกร้อนะคะ <laughs> ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆมาหาหน่อย นะคะ เรียบร้อยค่ะ ภายในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ ทำสองรอบรับรองคล่องแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ